สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ และแล้ววันที่ประชาชนหลายๆท่าน ต่างก็เฝ้ารอต้อนรับ และรอชื่นชมพระบารมี ของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี วันนี้เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันที่ แปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ห้าสิบ วัน พระราชทานศพสมเด็จพระยาวชิโรดม ในวงเล็บ วิริยัง สิรินทโร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร ในการนี้เจ้าคุณพระสินีนาถ จุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระราชอาสน์ เมื่อพระสงฆ์สิบรูป สวดพระพุทธมนต์จบ ทอดพระไตรจำนวนสิบไตร จากนั้นจุดเทียนดูหนังสือเทศน์ ให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์ และจุดเทียน จุดธูปเทียนเครื่องฟังธรรม พระมหาโพธิวงศาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามให้ศีล เมื่อรับศีลแล้วไปจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าโกศศพ สำหรับศพฟังธรรม ต่อจากนั้นท่านก็เดินทางกลับนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องนี้เสมอมานะคะ